ครับพบกันอีกครั้งนะครับในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้เราสามคน work from home นะครับผมจำเริญตันสมบุญคุณรัฐพลอ่อนสนิทคุณวรางคณาชมชื่นวันนี้เรามีข่าวคราวอัปเดตนะครับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประกาศแล้วใครจะได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับรวมทั้งประธานาธิบดีทรัมป์ มุ่งหน้าจะไปหาเสียงต่อทั้งทั้งที่ยังมีคำถามอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อโควิดอยู่แล้วก็ควันหลงของการอภิปรายโต้คารมของผู้สมัครตำแหน่งรองประธานาธิบดีมีอะไรที่มองย้อนหลังไปบ้างเป็นเกร็ดเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ รวมทั้งเรื่องของการ แนวความคิดริเริ่มนะครับของเจ้าชายวิลเลียมของอังกฤษนะครับที่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนรักโลกแต่สำหรับคนที่ หลงรักโลกในตัวในโลกของเราคิดว่าจะเป็นสถานที่น่าอยู่นักดาราศาสตร์บอกว่าคิดผิดเพราะว่ามีดาวเคราะห์อื่นที่อยู่นอกระบบสุริยะอีกประมาณยี่สิบสี่ดวงซึ่งอาจจะเหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวมาฟังกัน อ่ะมาเริ่มจากข่าวสำคัญกันก่อนใครหรือว่าองค์กรอะไรครับคุณรัฐพลที่ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปีนี้
ครับปีนี้เกี่ยวข้องกับปากท้องโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการพิจารณารางวัลโนเบลได้มอบรางวัลสันติภาพให้กับโครงการอาหารโลกของสหประชาชาติ หรือว่าชื่อว่า World Food Program นั่นเอง ดับเบิลยู เอฟ พี นะฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินตัวย่อนี้ เพราะว่าได้ทำงานอย่างมุมานะนะฮะ ในการต่อสู้กับภาวะขาดแคลนอาหารทั่วโลกนะครับ คณะกรรมการรางวัลโนเบลได้ประกาศรางวัลนี้เนี่ยเพราะว่าหน่วยงานนี้ได้ทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ความหิวโหยเนี่ย ถูกทำให้เป็นอาวุธของสงครามและความขัดแย้งนะก็เหมือนกับว่าการภาวะที่คนยากจนภาวะที่คนขาดแคลนอาหารเนี่ยทำให้เกิดกลุ่มประชากรที่เปราะบางสำหรับการถูกแทรกซึมนะฮะด้านความคิดทำให้กลายเป็นกลุ่มหัวรุนแรงได้นะฮะ โฆษกของ ดับเบิลยู เอฟ พี ได้บอกนะครับว่าหน่วยงานเนี่ยได้ทำงานให้ความช่วยเหลือ ประชากรโลกที่ขาดแคลนด้านอาหาร รวมแล้วเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยล้านคนในแปดสิบแปดประเทศทั่วโลกที่ผ่านมานะฮะ คนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในสภาพความไร้เสถียรภาพทางสังคมแล้วก็ขาดความปลอดภัยในพื้นที่ความขัดแย้งต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับองค์การอาหารโลกนั้นก็ได้โครงการอาหารโลกนะครับก็ได้แสดงความกังวลว่าการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ย อาจจะทำให้คนอีกนับล้านคนตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหารเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างมากในหลายพื้นที่นะฮะ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เนี่ยได้ถูกจับตามองทุกปีแล้วก็ปีนี้มีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อนับร้อยคนนะสามร้อยสิบแปดคน มีคนที่ทั้งสองคนแล้วก็คุณผู้ติดตาม วี โอ เอ ไทยก็คงจะได้คุ้นชื่อก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้รับการเสนอชื่อด้วยหรือว่านายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ จาซินดาอาร์เดนก็ได้รับการเสนอชื่อหรือว่าเกรตาตันเบิร์กที่เป็น นักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดนก็ได้รับการเสนอชื่อด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนจับตามองมาทั้งอาทิตย์เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีการประกาศชื่อรางวัลโนเบลผู้ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยหลายรายการมาก่อนหน้านี้ถัดไปก็คือเศรษฐศาสตร์นะฮะต้องรอในวันจันทร์หน้าครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณรัฐพลก็พูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์ก็ใช่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ามีสสหรือนักการเมืองของนอร์เวย์เสนอชื่อนะครับให้เข้าข่ายได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเหมือนกันแต่ว่าในตัวของประธานาธิบดีทรัมป์เองถึงแม้จะติดโควิด สิบเก้า แต่ว่าก็ยังไม่ลดละในเรื่องของความมุ่งมั่นที่อยากจะออกไปหาเสียงนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีรายงานละบอกว่า ผู้นำสหรัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Fox News เมื่อคืนวันพฤหัสคือเมื่อคืนนี้บอกว่าจะออกไปหาเสียงเลือกตั้งโดยตัวเองเลยที่รัฐฟลอริดากับเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นสองรัฐที่เรียกว่าเป็น battleground เป็นสมรภูมิขับเคี่ยวนะครับ ถึงแม้จะบอกว่ายังจะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งในวันศุกร์ก็คือวันนี้ขณะที่รายงาน คำประกาศของผู้นำสหรัฐก็มีขึ้นท่ามกลางคำถามเพราะว่าตอนนี้ยังมีความคลุมเครืออยู่เกี่ยวเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพเพราะว่าแพทย์ประจำตัวเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลด้านสุขภาพออกมาอย่างถ่องแท้ติดเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่พบผลตรวจเมื่อไหร่หรือว่าผลของการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ได้ได้ฟังข่าวผ่านทางการพูดหรือการทวีตของผู้นำสหรัฐ ซึ่งในฝ่ายของด้านการแพทย์เองเนี่ยบางคนอย่างเช่นนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อเนี่ยก็ออกมาเตือนเมื่อวันพฤหัสบอกว่าตามข้อมูลของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคหรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐเนี่ยคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยในช่วงสิบวันแรกที่เริ่มแสดงอาการเนี่ยยังถือว่าอยู่ในช่วงที่แพร่เชื้อได้ จนกว่าจะมีการตรวจโควิด สิบเก้า ในระยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งให้ผลลบต่อเนื่องกันสองครั้งยืนยัน ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำเนียบขาวไม่ได้เปิดเผยว่าผู้นำสหรัฐเนี่ย ตรวจพบ ผลตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ก็เลยยังทำให้เกิดคำถามเรื่องนี้อยู่ครับก็ข่าวเรื่องการจะออกไปตะลุยพื้นที่หาเสียงของผู้นำก็มีขึ้นในขณะที่ข่าวเรื่องโอกาสที่จะมีการดีเบตครั้งที่สองกับผู้นำของฝ่ายเดโมแครตเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะมีคำถามอยู่เพราะว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยปฏิเสธที่จะใช้การ โต้อภิปรายแบบว่าเป็น video conference เพราะว่าอยากจะอยู่ในห้องเดียวกันนะครับก็ยังมีคำถามอยู่ แต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการโต้อภิปรายระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีซึ่งก็จะมีขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับระหว่างไมค์เพนซ์กับวุฒิสมาชิกคามาลาแฮร์ริส ก็คุณวรางคณาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ติดจอเลย เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เป็นคำวิจารณ์หรือว่ามีผล
ค่ะ
แรงกระเพื่อมอะไรหรือว่ามี
ค่ะ
ควันหลงอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ ก็คือควันหลงจากดีเบตนะคะ ระหว่างรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์กับคามาลาแฮร์ริสเนี่ยค่ะ จุดสนใจจะไปอยู่ที่แขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะ ซึ่งก็คือเป็นแมลงวันตัวหนึ่งนะคะ ที่บินมาเกาะที่ศีรษะของไมค์เพนซ์เป็นเวลาอยู่หลายนาทีพอสมควรนะคะ ในระหว่างที่การในระหว่างที่มีการดีเบต ซึ่งหลังจากจบการดีเบตปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็เป็นที่ฮือฮาในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ทางทีมงานหาเสียงของโจไบเดนเนี่ยค่ะ ก็ หาประโยชน์จากแมลงวันตัวนี้ด้วยนะคะ โดยโจไบเดนนี่ก็ทวีตนะคะ ภาพออกมาซึ่งเป็นภาพของตัวเองนะคะ ถือไม้ไม้ตีแมลงวันเนี่ยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในเว็บไซต์ขายของออนไลน์อื่นๆ อย่างเช่น Etsy นะคะ ก็ มีของพวกนี้ออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหน้ากากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ที่มีรูปของไมค์เพนซ์และมีแมลงวันเกาะติดที่หัวเนี่ยนะคะ แต่ว่าโจไบเดนกับไมค์เพนซ์นี่ก็ไม่ใช่เพียงแค่สองคนนะคะ ที่มีการพูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ต ตัวของคามาลาแฮร์ริสเองซึ่งดีเบตกับไมค์เพนซ์เนี่ยค่ะ ก็มีคนนำไปพูดถึงเช่นกัน แต่พูดถึงแต่สิ่งที่เป็นที่สนใจนะคะ ของคนในโลกอินเทอร์เน็ตนี่ก็คือการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางของคามาลาแฮร์ริสนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยาทั้งทางบวกและทางลบนะคะ โดยที่ในระหว่างการดีเบตเนี่ยค่ะ สีหน้าของแฮร์ริสนะคะ ก็มีทั้งประเภทที่แบบว่า ส่ายหน้าไปยิ้มไปนะคะ
แสดงความ เหลือเชื่อแบบไม่เชื่อ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีการเหมือนขึงหรือถลึงตามองคู่ต่อสู้ทางการเมืองของเธอด้วยนะคะ ซึ่งก็ฝ่ายที่ชอบนะคะ ก็บอกว่าสีหน้านี้แหละเป็นสีหน้าของคนที่จับได้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยพูดโกหกหรือพูดจาเหลวไหลไร้สาระ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ฝ่ายคนที่ไม่ชอบเนี่ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น ฝั่งทางอนุรักษ์นิยมนะคะ ก็บอกว่าการแสดงสีหน้าออก การแสดงออกทางสีหน้าของเธอนี่มันเป็นการแสดงที่ของคนที่หยิ่งยโสจองหองนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อการหาเสียงของเธอ แล้วก็ยังทำให้เธอมีบุคลิกที่ไม่น่ารักไม่น่าคบหาอีกด้วยค่ะ
ครับก็เป็นควันหลงเก็บตกนะครับจากผู้สันทัดกรณีทางการเมืองที่มองเรื่องนี้รวมทั้งเรื่องของเกร็ดเล็กๆเกี่ยวกับว่าเอามุกบางอย่างมาช่วยในการรณรงค์หาทุนว่างั้นเถอะ พูดถึงเรื่องของการรณรงค์นะคุณรัฐพลนะ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยหลังจากติดโควิดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะใช้ประโยชน์จากเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสว่างั้นเถอะ เหมือนกับว่าจะใช้เรื่องของโควิดของตัวเองเนี่ยมาเป็นประเด็นในการ หาเสียง หรือเปล่าใช่ไหมครับ
คือการติดโควิด สิบเก้า ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ทำให้เกิดสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในการระดมระดมหาเสียงนะเพราะว่านอกจากจะ ทำให้คน กังขาถึงเรื่องการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยยังออกไปหาเสียงไม่ได้ซึ่งตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท่านก็เป็นคนที่ ได้พลังจากกลุ่มฝูงชนคนที่มาดูนะการที่ออกไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องทำให้มีการคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีอะไรต่างๆใหม่ซึ่งเราก็เห็นตั้งแต่วันที่ผู้นำสหรัฐนั้นเดินทางกลับจากโรงพยาบาลวอลเตอร์รีดในคืนวันจันทร์นะฮะก็มีการใช้ คือเฮลิคอปเตอร์ลงนะแล้วก็ออกภาพประธานาธิบดีเนี่ยเดินขึ้นบันไดโดยที่ อย่างแข็งขันเลยแล้วก็พอถึงระเบียงก็ถอดหน้ากากแล้วก็ถ่ายให้สื่อมวลชนเนี่ยถ่ายรูป แล้วผู้นำสหรัฐก็ใช้เวลาในระยะพักฟื้นสื่อสารกับ แฟนๆทาง Twitter ตลอดเวลานะพูดถึงงานพูดถึงคู่ต่อสู้นะแล้วก็แสดงว่าตัวเองนั้นเนี่ย สุขภาพเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะมีถ้อยความที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดเช่นบอกว่า โควิดเนี่ยการเจ็บป่วยครั้งนี้เหมือนเป็นพรจากพระเจ้านะฮะแล้วก็ที่ได้ยาดีเนี่ยยาที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแข็งแรงขึ้นมากว่าก่อนที่จะป่วยซะอีกเนี่ยถือว่าเรียกได้ว่าเป็นยารักษาเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ถ้าจะพิจารณาถึง การที่ส่งภาพลักษณ์ออกมาขณะที่ตัวเองอยู่ในช่วงพักฟื้นเนี่ยก็เห็นได้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้คนมั่นใจว่า ตนเองนั้นเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็ความติดเชื้อครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความระส่ำระสายใดๆนะฮะในการบริหารจัดการกิจการต่างๆแถมยังทวิตถี่ขึ้นด้วยในบางในบางวันเนี่ยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มีผู้มีนักวิเคราะห์นะฮะบอกว่าผู้นำสหรัฐนั้นพยายามที่จะทำให้คนเห็นว่าเนี่ยตัวเองเป็นเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ที่สามารถเอาชนะไวรัสได้ แล้วก็ทำอาจจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ เข้าใจว่าไวรัสนี้เนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างที่พวกเขาคิดนะแล้วก็ มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อนอร์แมนออนสไตน์จาก American Enterprise Institute บอกว่ายุทธศาสตร์เนี้ยยุทธศาสตร์สื่อสารแบบนี้อาจจะช่วยกลบในสิ่งที่คนเคยผิดหวังนะเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องโควิด สิบเก้า ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แถมนะฮะ คณะหาเสียงยังมีการ ใช้ยุทธศาสตร์อีกแบบหนึ่งด้วยนะอีรินเพอรินนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของคณะหาเสียงทรัมป์บอกกับ Fox News ว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นติดโควิดเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์ตรง ในเรื่องนี้ซึ่งโจไบเดนไม่ดีนะถือเป็นข้อได้เปรียบนะว่าผู้นำสหรัฐนั้น ได้รู้ซึ้งนะฮะถึง เหตุการณ์นี้ด้วยประสบการณ์ตรงเลยบอกโจไบเดนไม่มีในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นต่อนะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารเขาบอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ย อแมนดาอิลวิโนนะฮะนี่เป็นนักวางยุทธศาสตร์ของพรรครีพับลิกันจากหน่วยงานที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอ Intelligence บอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการให้มีการเปรียบเทียบการ ฟื้นฟูสุขภาพของตนจากการติดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ไม่ต่างจากประเทศที่จะต้องฟื้นฟูหรือว่าประเทศที่กำลังต่อสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะ แล้วก็การที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำให้คนเห็นว่าเออหายดีขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ยทำให้คนอาจจะทำให้คนอเมริกันรู้สึกได้ว่าโรคนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะได้เหมือนกันนะ ผู้เชี่ยวชาญผู้นี้บอกว่าการทำแบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นกับ กลุ่มผู้สูงอายุในอเมริกาที่เป็น ผู้ที่ใช้สิทธิ์แล้วก็มีพลังมากในการที่จะตัดสินว่าใครชนะนะฮะ เมื่อการเลือกตั้งสี่ปีก่อนโดนัลด์ทรัมป์แข่งกับฮิลลารีคลินตันใช่ไหมในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ได้คะแนนเสียงมากกว่าฮิลลารี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้นะครับโพลที่เพิ่งทำออกมาวันอาทิตย์จาก เอ็น บี ซี แล้วก็ Wall Street Journal บอกว่า ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เสียเปรียบ โจไบเดนอยู่ราวร้อยละยี่สิบเจ็ดเลยทีเดียวนะฮะ จะเป็นอย่างไรต้องดูที่วันเลือกตั้ง อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการขายนะถ้ามองเนี้ยเป็นยุทธศาสตร์การขายแคมเปญ จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะอาจารย์เจนนิเฟอร์เมอร์เซกาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม บอกว่าการที่พยายามที่จะส่งภาพว่าตนเองเอาชนะโคโรนาไวรัสได้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่โน้มน้าวใจคนได้ยากหากคนไปดูสถิติว่าผู้ที่ทำงานให้กับคณะหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์คนที่ทำงานในทำเนียบขาวจำนวนอย่างน้อย สิบเอ็ด คนนั้นถูกตรวจพบว่าติดโคโรนาไวรัสไปแล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเจ็บป่วยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำให้ฝ่ายโจไบเดนจะตั้งรับได้อย่างไรนะที่ผ่านมาอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นคู่แข่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ แสดงความห่วงใยบอกขอให้หายในเร็ววันในขณะเดียวกัน ก็ได้กล่าวในรายการทาวน์ฮอลล์ของช่อง ที วี เอ็น บี ซี บอกว่า คนที่นันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะโจไบเดนบอกว่าคนที่บอกว่าการใส่หน้ากากไม่สำคัญการรักษาระยะห่างไม่สำคัญก็ต้องรับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่ตามมานะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าจริงๆโจไบเดนนั้น ค่อนข้างจะได้เปรียบในโพลอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ย ไม่ควรไม่ควรที่จะใช้ความเจ็บป่วยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ทำแต้มทางการเมืองเพื่อตนเองนะนั่นก็เป็นข้อคิดแล้วก็สรุปวิเคราะห์
อืม
เปิดตำราหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ครับ
ก็น่าสนใจนะครับก็เป็นเรียกว่าก็เข้าข่ายที่บอกว่าพยายามจะพลิกไอ้เรื่องจุดด้อยหรือว่าปัญหาให้เป็นโอกาสของตัวเองนะครับแต่ประเด็นหนึ่งเนื่องจากว่า ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วต้องใช้ยาเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่ ปิโลซีเนี่ยจับขึ้นมาเป็นข้ออ้างว่า ผู้นำสหรัฐเนี่ยได้รับยาแล้วก็ยาเนี่ยอาจจะมีผลต่อการใช้วิจารณญาณการตัดสินใจ วันนี้เนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ก็เลยเสนอร่างกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่งซึ่งจะดำเนินงานตามบทบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อที่ ยี่สิบห้า ซึ่งบทบัญญัติข้อที่ข้อเรื่องนี้ที่เรียกว่า twenty-fifth Amendment เนี่ยเขาจะให้อำนาจรองประธานาธิบดีแล้วก็คณะรัฐมนตรีคนสำคัญ ที่สามารถที่จะเข้า สวมหน้าที่แทนผู้นำสหรัฐได้ถ้าเห็นว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยขาดความสามารถในการทำงานต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่สิ้นสุดเพราะว่าประธานาธิบดีก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้นะครับเรื่องนี้แต่ว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้มีบทบัญญัติข้อนี้ไว้ด้วยจุดประสงค์ที่ว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่ผู้นำสหรัฐเนี่ย ไม่สามารถจะดำเนินการได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เรื่องสติสัมปชัญญะเรื่องสุขภาพอะไรเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่จะสืบทอดอำนาจทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยดำเนินต่อไปได้ ซึ่งวันนี้สสแนนซี่ เพโลซีเนี่ยก็ใช้เหตุผลนี้ออกมาบอกว่าการที่จะตั้งเสนอร่างกฎหมายและตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะดำเนินงานประสานงานเนี่ยไม่ได้มุ่งเป้าโจมตีผู้นำสหรัฐแต่จะทำให้แน่ใจว่าการดำเนินงานในแง่ของการใช้อำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับ อย่างไรก็ตามโอกาสที่ ข้อเสนอนี้เนี่ยจะไปถึงจุดที่จะได้ผลสำเร็จเนี่ยก็คงยังค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าหนึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์และก็คณะรัฐมนตรี แล้วก็สองต้องได้รับเสียงโหวตเห็นชอบจากวุฒิสภาเพราะว่าเสนอเป็นร่างกฎหมายและตอนนี้สภาก็ปิดอยู่นะ นั้นก็ถูกก็เป็นการมองว่าก็เป็นการเสนอในเชิงสัญลักษณ์เพื่อจะตอกย้ำว่าความพร้อมของประธานาธิบดีทรัมป์ในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่พร้อมนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดผล อย่างที่คาดหมายได้เท่าไหร่อันนั้นก็เป็น ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งหรือว่าอีก move หนึ่งในเรื่องของการเมืองในสหรัฐในสัปดาห์นี้หรือว่าในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเข้าเรื่องของ เกี่ยวเรื่องของกิจการอะไรที่มันจะทำให้ สภาพแวดล้อมของเราเนี่ยได้ มี สภาพที่อยู่ดูดีมากขึ้นได้ครับ คุณกำลังอยู่ในช่วงของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับเสนอ ในเวอร์ชัน Work from Home แล้วก็รับฟังได้ทางทั้งวิทยุแล้วก็ทาง Facebook อ่ะเราพูดถึงเรื่องการเมืองกันมาแล้วตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมบ้าง เจ้าชายวิลเลียม พระโอรสของเจ้าฟ้าชายชาลส์ก็ได้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
activist คนหนึ่งในแง่ของการทำงานเพื่อสังคม มี แผนดำริริเริ่มอะไรมาจากทางเจ้าชายวิลเลียมบ้างล่าสุด
ค่ะ ล่าสุดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ เจ้าชายวิลเลียมราชวงศ์แห่งราชวงศ์อังกฤษเนี่ยนะคะ ก็ร่วมมือกับนักธรรมชาติวิทยาแล้วก็ผู้ดำเนินรายการชื่อดังของอังกฤษนะคะ เดวิด อัตเทนบอระ เปิดตัวรางวัลสิ่งแวดล้อมใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Earthshot Prize ใน โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อจะส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและช่วยเยียวยาโลกของเราในอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ รางวัล Earthshot Prize เนี่ยนะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคำว่า Moonshot นะคะที่เกิดขึ้นในสมัยของประธานาธิบดีสหรัฐจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะเพื่อเรียกปฏิบัติการมุ่งสู่ดวงจันทร์เพื่อนำมนุษย์ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้านะคะโดยรางวัล Earthshot เนี่ยนะคะจะมอบเงินรางวัลหนึ่งล้านปอนด์ค่ะหรือประมาณ สี่สิบจุดสี่ ล้านบาทเนี่ยนะคะให้กับผู้ชนะปีละห้ารางวัลนะคะแล้วก็ เป็นเวลาต่อเนื่องไปเป็นเวลาสิบปีซึ่งก็หมายความว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยค่ะก็จะรางวัลนี้นะคะก็จะ ช่วยทำให้คนเนี่ยคิดหาหนทางแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบ วิธีหรือ ห้าสิบ โครงการเป็นต้นนะคะแล้วก็จะให้ความสำคัญกับการคุ้มครองคุ้มครองกอบกู้ธรรมชาตินะคะการทำให้สะอาดอากาศสะอาดขึ้น การกำจัดขยะ ให้หมดไปจากโลกนะคะแล้วก็การแก้ไขสภาพภูมิอากาศ รางวัล Earthshot เนี่ยนะคะก็จะเปิดรับสมัครในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะในฤดูใบไม้ร่วงปีหน้าที่กรุงลอนดอนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพิธีมอบรางวัลก็จะเปลี่ยนไปในหลายๆเมืองทุกปีนะคะโดยที่เจ้าชายวิลเลียมเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการในการตัดสินรางวัลส่วนเงินรางวัลมาจากไหนนะคะก็มาจากพันธมิตรหุ้นส่วนในเครือข่ายของโครงการนี้นะคะซึ่งก็รวมไปถึงมหาอภิมหาเศรษฐีนะคะอย่างพอล อัลเลนผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft นะคะหรือแจ็คหมานะคะผู้ก่อตั้ง Alibaba รวมไปถึง ไมเคิล บลูมเบิร์กอดีตนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กด้วยค่ะ
ครับนั่นก็เป็น ดำริหรือแผนริเริ่มของเจ้าชายวิลเลียมนะครับหรือว่าคนที่รักโลกที่อยากจะช่วยให้สภาพของโลกเนี่ย น่าอยู่มากขึ้นหรือว่าแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันก็เป็นความพยายามของคนที่อยู่บนโลก อีกด้านหนึ่งนักดาราศาสตร์ ของมหาวิทยาลัย Washington State University เขามองช็อตไกลกว่านั้นอีกยิ่งกว่า moonshot เลยเขามองช็อตออกไปนอกกาแล็กซี่เลยเขาบอกว่าการสำรวจความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเราที่เขาเรียกว่า exoplanet เนี่ยนะครับเพราะที่ดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรานี่ก็มีอยู่เก้าดวงเขามองช็อตออกไปเนี่ยนอกระบบสุริยะ ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ย เขาบอกว่ามีดาวเคราะห์ซึ่งมีสภาพเนี่ยที่สามารถที่จะใช้อยู่อาศัยได้เนี่ยประมาณ สี่พัน ดวงด้วยกันแต่ว่าถ้าดูเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสี่ ดวงเท่านั้นเองที่อยู่ในข่ายว่าสามารถจะมีสภาพแวดล้อมเงื่อนไขปัจจัยเนี่ยให้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ไม่ได้หมายความว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะเขาบอกว่าถ้าเปิดถึงจุดหนึ่งที่จะต้องมองหาสถานที่เป็นเป็นทางเลือกแทนโลกเนี่ยยี่สิบสี่ ดวงเนี่ยเป็นตัวเลือก ถามปัญหามีนิดเดียว ดาวเคราะห์เหล่านี้อยู่ห่างจากโลกประมาณร้อยปีแสงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาเร็วเท่าแสงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยปี อย่างไรก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามที่จะมุ่งเป้าของกล้องโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยเพื่อจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ ดาวพวกนี้มากขึ้นแล้วนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ก็บอกว่าคำถามก็คือว่าอะไรจะทำให้ดาวเคราะห์ที่เราจะพบเนี่ยอยู่ในมีเงื่อนไขปัจจัยที่ดีกว่าโลกน่าอยู่กว่าโลกเขาบอกว่าอย่างนี้ ดาวเคราะห์พวกนี้เนี่ยควรจะมีความเก่ากว่ามีอายุมากกว่าใหญ่กว่า อุ่นกว่ามีความชื้นมากกว่า หมุนรอบดาวฤกษ์ของตัวเองช้ากว่า
อืม
แล้วดาวฤกษ์ซึ่งเป็นตัวที่ดาวเคราะห์เหล่านี้เป็นบริวารเนี่ยควรจะมีอายุมากกว่า เพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้ ชีวิตบนดาวเคราะห์เหล่านี้เนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ เขายกตัวอย่างว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ย มีชีวิตมาแล้วประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านปี จะอยู่ต่อไปได้อีกประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านปีก็จะแตกสลายดับสิ้นไป แต่เขาบอกว่าดาวฤกษ์ที่พวกดาวเคราะห์เหล่านี้เป็นบริวารอยู่เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง เจ็ดหมื่น ล้านปี ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ชีวิตเนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้เพราะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยจะพัฒนาได้ดีเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณห้า ห้าหมื่นล้านปีอ่าไม่ใช่ห้าประมาณ ห้าพัน อ่าประมาณ ห้าพัน ล้านปี นะครับ อ่านั้นจะเป็นจะ ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านปีที่ชีวิตเนี่ยจะเริ่มก่อตัวขึ้นมาก็บอกว่าเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะเนี่ยเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาของสิ่งมีชีวิตได้และยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าอุณหภูมิแล้วก็ความโน้มถ่วงขนาดใหญ่กว่าเนี่ยก็จะมีพื้นที่มากกว่าความชื้นหรือว่าอุณหภูมิที่พื้นผิวมากกว่าก็จะเปิดโอกาสให้มีการพัฒนาของความหลากหลายของชีวิตหรือ biodiversity เหมือนกับเขตป่าร้อนชื้นบนโลกของเรา งั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเงื่อนไขปัจจัยที่นักดาราศาสตร์เขามองอยู่เขาบอกว่า ลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ดาวฤกษ์ที่จะเป็นตัวแทนสำหรับโลกของเราเนี่ยอยู่ในสภาพเงื่อนไขที่จะเอื้ออำนวยต่อการมีชีวิตนะครับก็เรียกว่า นักดาราศาสตร์ก็ทำงานนี้ต่อไปถ้าถึงจุดหนึ่งถ้าเผื่อโลกของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่อยู่ไม่ได้จริงๆคนรุ่นหลังๆเนี่ย เดินทางร้อยปีแสงก็อาจจะได้ไปอยู่ในโลกแห่งใหม่ได้ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนรุ่นเหลนหลานโหลนต่อไปอีก <laughs> ยาวๆนะครับก็ฝากกันไว้วันนี้ในในช่วงสุดท้าย ดากับ วี โอ เอ ครับวันนี้เวลาหมดลงอย่างรวดเร็วเช่นเคยนะครับก็คง พบปะทักทายกับผู้ติดตามได้แค่นี้ก็ของต้องขอลาไปก่อนในสัปดาห์นี้วันนี้ผมจำเริญตันสมบุญครับ
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ